สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะวันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมตอนเช้าเขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะคลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ดูไว้เป็นแนวทางนะคะอย่าซีเรียสมากเกินไปเขาฝากมาบอกคุณว่า ความรู้สึกวันนี้มันคือความรู้สึกรักไม่มีเปลี่ยนเลยนะยังรักเธอแบบไหนวันนี้ก็ยังรักอยู่ฉันรู้ว่าทำได้แค่คิดถึงฉันรู้ว่าไม่สามารถที่จะพูดหรือแสดงออกได้เพราะทุกคนก็ต่างมีทางเลือกมากมายเธอเองก็มีทางเลือกมากมายฉันเองก็มีทางเลือกแล้วเส้นทางชีวิตของเรามันอาจจะ ไม่ได้ไปด้วยกันเส้นทางชีวิตของเรามันอาจจะมีอะไรหลายๆอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วเธออาจจะไปเริ่มต้นใหม่สิ่งใหม่กับคนใหม่หรือทำอะไรใหม่ๆในชีวิต ชีวิตของเรามันเป็นเส้นขนานกันน่ะแต่ฉันเองยังอยากเริ่มต้นยังอยากไปต่อหรือยังอยากไปในความต่อความสัมพันธ์นี้มากๆเพราะอะไรฉันเองมีความรักให้เธออยู่แล้วก็ยังมีความรักให้เธอมากๆเลยยังไม่อยากไปเริ่มต้นกับใครแม้รู้ว่าเรื่องราวของเรามันจะจบไปแล้วก็ตามแต่สำหรับฉันมันยังไม่จบนะความรักที่ฉันให้เธอมันก็ยังคงเดิมมันไม่มีอะไรที่แปรเปลี่ยนไปหรือฉันรู้สึกว่ายังรักเธอเหมือนวันเดิมยังไงวันนี้ฉันก็ยังรักเธออย่างนั้นแล้วก็อยากให้เราได้มีโอกาสเริ่มต้นกันใหม่ด้วยถ้ามันเป็นไปได้รู้ว่ามันเป็นไปได้ยากมากๆเพราะว่าเธอเองคงก้าวเดินไปไกลแล้วเธอคงท้อเธอคงเหนื่อยใช่ไหมเธอคงผิดหวัง แล้วก็ ไม่อยากจะให้ตัวเองอยู่ในสถานการณ์นี้แล้ว เธอคงเสียใจสุดๆแล้วถึงได้เดินจากไปแต่ฉันน่ะ ยังทิ้งความรักนี้ไม่ได้เลยหัวใจฉันมันยังมีความรักให้เธออยู่ตลอดแล้วไม่สามารถลืมรักครั้งนี้ได้จริงๆนะนี่คือข้อความของเขานะคะที่เขาฝากมาบอกคุณถ้าจะเป็นคนชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะโดดเด่นมากๆเกิดวันศุกร์วันจันทร์วันอาทิตย์นะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะคะแล้วก็อาจจะเป็นคน เกิดวันอาทิตย์แล้วก็วันพฤหัสนะคะเกิดวันจันทร์นะคะราศีพิจิกนะคะ ประมาณนี้ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ